ถ้าโกฮังฝึกวิชาจริงจังตั้งแต่เด็กอะไรจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่แฟนๆดราก้อนบอลอยากให้มีครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะ มันเป็นสิ่งที่เราคาดคะเนกัน และตัวผมก็คาดคะเนเช่นกัน ถ้าพิกโกโลเนี่ยมาจับโกฮังไปฝึกวิชา นับตั้งแต่ช่วงที่ลาดิสยังไม่มาโลกนะครับ บอกเลยว่าลาดิสเนี่ยมองเทงแน่จำได้หรือเปล่า พิกโกโลและโงกุลเนี่ยทำแทบตายนะครับ สู้แทบตายเกาะลาดิสเนี่ยแทบไม่ขยับไม่เป็นอะไรเลย แต่โกฮังระเบิดพลังทีเดียวพุ่งใส่นะครับ เกาะลาดิสเนี่ยแตกยับเลยครับ นั่นหมายความว่าถ้าโกฮังถูกฝึกวิชาไวกว่านี้ และจริงจังกว่านี้นะครับ ดีไม่ดีตอนภาคเซลและภาคจอมันบูเนี่ยไม่มีใครต้องเสียสละเลยครับ ภาคเซลเนี่ยกินหมูแน่นอน ยิ่งภาคจอมันบูนะครับ โอ้โห นามงนาเมกซาก้าเจอฟรีเซอร์เนี่ยผมว่าด้องครับ ไม่รอดแน่ๆครับผมฟรีเซอร์นี่กลายเป็นขนมไก่กรอบให้โกฮังไปเลย แทบไม่ต้องพึ่งวิชาของโงกุล